ศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก ไม่อยากถูกเหยียดหยามและดูหมิ่น ต้องรู้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นก่อน อยากเป็นผู้ได้รับความรัก ต้องรู้จักจิตใจกว้างใหญ่ โอบอ้อมอารีต่อผู้อื่นก่อน อยากได้รับความไว้วางใจ ต้องรู้ซื่อสัตย์ต่อตนและคนอื่น อยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จ จะต้องมีความมุ่งมั่นทุ่มเท ขยันขันแข็งจริง ศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก ก้าวเข้าสู่ธรรมสถาน งานแห่งฟ้า จิตศรัทธาแท้ หรือเพียงแค่ฉาบฉวย มาด้วยความเกรงใจในตัวบุคคล หรือมาด้วยความจริงใจที่มีต่อการแสวงสัจธรรม แม้ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม อาจารย์ล้วนแต่ดีใจที่ได้พบหน้าศิษย์ เหตุปัจจัยพร้อมแล้วจึงได้พบ เหตุปัจจัยจบลงคงต้องจาก ชีวิตคนก่อเกิดด้วยเหตุปัจจัยมากมาย ทั้งกรรม ทั้งบุญ ต่างนำพร้อม ไร้บุญวาสนามิได้เกิดกายคน ไร้กรรมก็มิได้เกิดกายคน ศิษย์จงเข้าใจหนทางฟ้า อาจารย์ให้ในวันนี้เป็นทางตรง ศิษย์จงหมั่นก้าวศึกษา ก้าวบำเพ็ญ ก้าวปฏิบัติ ค่อยๆขจัดจิตใจที่ยังหลงไหลให้หมดลง ค่อยๆเพิ่มพูนภูมิความรู้ให้กับตน จุดเริ่มต้นแห่งการบำเพ็ญ ต้องมีใจที่เชื่อมั่นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะ ศิษย์เอ๋ย ตั้งใจหนา วาระสุดท้าย เวลาศิษย์ไม่มาก ไม่มีมากที่จะให้พวกเจ้า รอนู่นรอนี่อยู่ ไม่ทันเวลานี้ ยากนักที่พวกเจ้าจะมีโอกาสได้ล่องนาวาคืนแดนเดิม ศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก ขจัดจิตใจที่รัก โลภโกรธหลง ปงต่อเรื่องราวต่อบุคคล บำเพ็ญจิตใจให้ดังฟ้าสง่างาม แท้จริงจิตพุทธเวไนยไม่ต่างกัน แตกต่างเพียงเวไนยยังลุ่มหลง พุทธะคือรู้ตื่น เมื่อศิษย์ตื่น ศิษย์จะรู้เข้าใจในชีวิต สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไข สิ่งที่ผิดพลาดในชีวิต สามารถเปลี่ยนแปลงลิขิตชะตาชีวิตของตนเองได้ ศิษย์จงมุ่งมั่นต่อใจฟ้า อย่าดูเบาพุทธะภายในตน อย่าดูเบาการปลดโปรดในยุคสาม จงถนอมบุญวาระ บุญสัมพันธ์ที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีต่อฟ้าเบื้องบน ให้โอกาสตนได้ก้าวสู่ประตูธรรม ศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก บุคลากรทุกคน พวกเจ้าเป็นไฉน เดินทางไกลลำบากมากหรือเปล่า เหนือจรดใต้ ให้จงรู้อาจารย์ร่วมเดินทางกับพวกเจ้าตลอดเวลา เจ้าทั้งหลาย จิตใจต้องมั่นคงหนา วาระนี้มีมากมายเรื่องทดสอบ มีมากมายพาให้เจ้าหวั่นไหว ขอจิตใจจงเข้มแข็ง อย่าอ่อนแรง อ่อนกำลัง บำเพ็ญธรรม จิตใจอย่าได้ปล่อยให้ขึ้นลง ดังคลื่นทะเล เมื่อไรที่ใจศิษย์ไม่มั่นคง จิตใจฟุ้งซ่าน เมื่อนั้นการทดสอบภายในใจแห่งเจ้าจะมีขึ้น มิใช่ใครสอบเจ้า มิใช่เรื่องราวสอบเจ้า แต่ทว่าจิตเจ้าสอบเจ้าเอง อย่างนี้น่ากลัวมากยิ่งนัก หวังศิษย์รักบำเพ็ญกายใจ ต่างต้องรักษาให้งามพร้อม กายให้แข็งแรง ใจให้เข้มแข็ง ลงแรงปฏิบัติทุ่มเทจริง สิ่งที่ทำไม่หวังผลจึงเห็นผล ยอมอยู่เบื้องหลัง ผลักดันเบื้องหน้า จึงเป็นผู้อยู่เบื้องหน้าอย่างแท้จริง ศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก เวลาผ่าน กว่าจะได้กล่าววาจากับศิษย์รัก ยากยิ่งนัก ในวันนี้พบหน้า อาจารย์แสนดีใจ แต่เมื่อจะจากไป ในใจแสนจะห่วงพวกเจ้า เคยคิดถึงอาจารย์บ้างไหมน้อ สักคำที่เจ้าเรียกหา อาจารย์ อาจารย์แสนจะยินดี ความรักอาจารย์มีให้ศิษย์ไม่เคยขาดสาย ใจดั่งพ่อที่ติดตามดูแลลูก ทุกหนแห่งยอมแบกรับ ทุกหนแห่งยอมพัดต้าน เพียงเพื่อให้ศิษย์เจ้าได้บำเพ็ญ สร้างบุญกุศลชดใช้หนี้เวรกรรม ชำระจิตให้ผ่องใสสุขสว่าง นำทางผองชนให้คืนฝั่ง ความหวังแห่งใจอาจารย์ แม้จะลิบหลี แต่ใจนี้ก็ยังหวังกับทุกคน ก่อนจากกัน ขออวยพรให้ศิษย์รักทุกคน ให้ต่างสุขภาพแข็งแรง ใจแห่งธรรมโชติช่วงชัชวาล สืบสานเจตนาอาจารย์ตลอดไป ขอศิษย์รักทุกคน จงดูแลตนให้ดี